ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไลน์มา ไปซื้อกับข้าวกับแม่ไปไหม ไปไหมครับ เอ้ยเตรียมตัวเตรียมตัวระวังรถนะคะโอ้โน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  สวัสดีค่ะไลน์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวสวัสดีค่ะถ้าอยากไปกับแม่เอาแต๊ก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 อ่ะขึ้นตรงนี้มานี่ขึ้นมาขึ้นนี่ ขึ้นมา เอาขึ้น ขึ้นมาโอ้ย ไป ไป ไปไหม อยู่กับพ่อที่จะไปกับแม่ ไปกับแม่ที่ไปอยู่กับพ่อ ไป นี่คั่วพริกค่ะคั่วพริกนะคะ
คั่วพริก
ตำแจ่ว
ตำ
อร่อยมากเลยค่ะ นี่เตาถ่านนะคะคั่วพริกเตาถ่านแล้วก็มาดูปิ้งนะคะปิ้งปลาทูนี่อาหารแม่ครูค่ะนี่เนี่ย
จ้า นี่เป็นแม่สุดจ้าคนเฮ็ดก่อย
ปลาขาวค่ะ ปลานี่ได้มาเป็นปลาโขงหรือปลาไอ้สะค่ะยาย
ปลาโค้งค่ะปลาโค้งค่ะ 100%ค่ะ
โอ้ยเป็นปลาน้ำโขงเรานะคะเนี่ยตัวเบิ่มเลยค่ะ วันละตัวกับลุงจิมมี่นะวันละตัวค่ะ กินปลานะคะแม่ครูกินปลาเนาะ อันนี้ของน้องนะน้องๆเนี่ย นะเป็นปิ้งหมูแล้วก็ปลานี่ ให้น้องกินนู่นน้องรอนะไล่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 นี่ รออยู่นะคะรอรับอาหารกับแม่นี่เดี๋ยวได้กินนะลูกนะกลับบ้านเราก่อนนะคะมาหาอาหารด้วยกันทุกวันเลยนะคะเนาะ วันนี้แม่ครูจะรอเอา ป่นเห็ดฟางค่ะ
ก้อยกุ้งไป
ป่นเห็ดฟางแล้วก็ก้อยกุ้ง กุ้งสุกหรือกุ้งดิบคะ
กุ้งดิบค่ะ
ไม่แม่ครูจะคั่วเด้อแม่ครัวจะคั่วก่อนหนึ่งเด้อ
อร่อยอร่อย ขัวจะขัว
คั่วด้วยเด้อของเรา
ขัวขัว
แม่ครูไม่กินดิบนะคะก็จะไปให้คนที่บ้านด้วยนะค่ะ ดิบถุงหนึ่งสุกถุงหนึ่งเผื่อลูกๆอยากกินนะคะ จ้ะไหนไหนดูสิ
นี่โอ้ยกุ้งเต้นยังไม่ได้ใส่เลยยังไม่ได้ใส่หอมใส่อย่างเลยนี่ก็ได้ใส่
โอ้โห สุดยอดสุดยอดค่ะนี่
อร่อยอร่อยค่ะกุ้งโขง
คั่วน้ำโขงกุ้งน้ำโขงนะคะ <laughs> พูดผิดค่ะ
อร่อยอร่อย
ค่ะ
อร่อย
นี่ก็จะมีต้มหน่อไม้นะต้มหน่อไม้หมกต่างๆหมกปลาหมกหน่อไม้ หมกอะไรอีกก็ไม่รู้มันอยู่ข้างในเนาะ
ไก่หมกปลาหมกหน่อไม
หมกไก่หมกปลาหมกหน่อไม้แล้วก็มีผักดองแจ่วนะคะข้าวต้มขนมทุกอย่างนะคะนี่ค่ะ
้
เนี่ย เยอะแยะนะคะเนี่ยไม่ต้องไปตลาดไกลบ้านนะคะอยู่ใกล้ๆบ้านอันนี้
ข้าวเหนียวร้อน
ข้าวเหนียวร้อนๆนึ่งขายทุกอย่างเลยนะคะแม่ครูก็จะมาแอบดูเมื่อก่อนแม่ครูทำเองตอนนี้ไม่ทำแล้วค่ะรู้ที่จุดแล้วรู้จุดแล้วปลาก็จองกันไว้แล้วมาถึงเอ้าคนเดียวเลยมีตัวเดียวค่ะ <laughs>
ๆเดียวเลย
ไหน
ปลาสะอีที่เพิ่นมักนี่ เรามัก
อันนี้ไปใส่อันนี้
นี่สดสดเลย
อะไรนะนี่อะไรนะ
ปลาสอี
ดูยังกินข้าวให้หมดแล้วน้องเขาได้มาเขาจะคิดถึงเลย
สดสด
คิดถึงแม่ครูเลย
นี่ทั้งรถนี่ก็มีคุณ
นะ
ปลา
ตอนนั้นกินไม่ได้น้องเขาเก็บออกให้
บ่อันนั้นของเขา
ฮะ
เขาซื้อแล้วบ่อันนั้นกินบ่ได้ใจออก
ปลาเขากินไม่ได้
เอาปลากินไม่ได้ก็มีเหรอ
เพิ่นขลำได้
ไม่ใช่แม่ครูนี่เขารู้
ปลาอะไรอ่ะ
ปลานี่ปลาขลำปลาบักบานบ้านกิน
โอ้แล้วใส่หม้องบ่นี่
ไม่เชื่อ
แมน
ใส่มือไหนนี่
เมื่อคืนนี้ เมื่อคืน
ปลาอย่างนั้น
ปลานาง
เอา
แดง ปลายอน
ปลาย่อน
บ่แม่นปลาเพาะอันนี้ปลาเพาะปลายาง
ปลาเพาะกินได้มันบ่กินได้อยู่บ่
อันนี้ปลานางแท้
นั่งแท้อันนี้เพิ่นเสื่องไว้เพิ่นว่า
นะ เชื่องไว้ให้
เสื่องไว้ให้เอื้อยกินแนว
ใส่หม้อง
ช่วงไว้ให้
มันแสบเพิ่นว่า
ใส่ตะข่ายนะ
คุณนาย
แต่ตัวนั้นจะไว้ลาบนะ
อันนี้ปลาปาก
ฮะ
อันนี้ปลาปาก
ลาบสองตัวก็กินไม่หมดแล้วตอนเย็นน่ะ
ปลาปาก
นี่ปลาสะอ
แล้วตัวนี้ปลาสะอีจะอบไว้ให้มาได้เร็วลูกเร็ว
ี
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้ล่ะเอ้ยไปด้วยกันมาด้วยกันมากับข้าวมีเยอะแยะเลย
เต็มตะกร้าเลย
มาแล้วค่ะ
ไปไหนมา ไปไหนมา
ไอ้คนเห็ดฟางมันไม่เห็ดไข่ กำลังตำ
เต็มตะกร้ารถเลย
อ่ะน้องไร เอ้ยเดี๋ยวได้กินลูกแม่เดี๋ยวได้กินเราไปด้วยกันมาอันนี้ผักนะ เอ้ย
อันนี้คืออะไร
อันนี้ก้อยกุ้งอ่ะ
ก้อยกุ้ง
นี่ ก้อยสุกก้อยดิบนี่มีผักด้วย โอ้ยกุ้งโขงสดๆเลยอันนี้ดิบอันนี้สุกอ่ะใครจะกินอ่ะ นี่ก็ปิ้งปลาอาหารหลักเรานะ นี่แม่ครูไปทำเลย ไปคั่วพริกเลยนะคะ นี่ไปปิ้งด้วยนะนี่แต่ที่ให้เห็นด้วยดู สุดยอดอ่ะ
อันนี้แหละของชอบเลยทุกท่านปลา
นี่กินทุกวันค่ะมีตัวเดียวด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะทายราคา 60นั่น
มีตัวเดียวทุกวัน ใช่เลย เนี่ยอันนี้อาหารน้องลายกับ
มันดี
เด็กๆในบ้านนะ
กว่าปลานิลเยอะ
นี่
ปลานิลเพิ่นจะ
ให้น้องลายน้องลายจะกินตับหรือว่าจะกินไต กินตับหรือไตอันนี้ไต อันนี้ตับอะไรให้น้อง ป้อนน้องเลยอันดับแรก
กินก่อนเลย
ให้ตับเนาะเอาไต
โอ้ข้าทำไมคำใหญ่จัง
ฮะ
เอา
เอาอะไรเอาตับคุกก่อน
คือจะให้คำใหญ่แท้ แอนเอาแหละ <laughs> ล้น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 
นี่เอาไม้นี่แหละให้น้อง เพราะว่าเขาไปหาเขาไปกับแม่ครูนะไปรอเลยด้วยกันนั่งแบบนี้แหละน้องนะมา
ล้นล้น เดี๋ยวป้อนให้ดูเลยก่อนให้กินก่อนเลยอ่ะ
มาลูกมา ปั้นนี้พอละ
โอ้กินเบิดนั่นไป
แม่ไปเอาจานให้ก่อนแป๊บนึง
สิบ่เป็นเบาหวานบ่เอาให้ก่อนคำหนึ่งให้ก่อนคำหนึ่งโชว์ก่อน
มาเหรอ
เอาคำหนึ่งก่อนอ่ะ
น้องกินเก่งมาลูกมา
คำหนึ่งคำหนึ่งรางวัลที่พาไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต๊ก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 เอ้ยหนูลูกแม่เอาหนึ่งสองสาม เขาจะกินไตเล่นเด้
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้เด้ออย่ากินแต่กลับเด้อ
ไม่ได้นะหนูต้องกินข้าวด้วยลูกแม่ อ่ะ อ่ะอ้ำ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  อยู่นี่แหละไม่ไปไหน ไม่ไปไหนลูกน่ะ เอาข้าวไว้เห็นไหมเห็นในมือกลัวไม่ได้กินแล้วน้องทำไมไม่กินล่ะลูก เอากินแล้วไปเอากินกิน ไม่เอาวันนี้น่ะน้องไปวางไว้ทำไม
ซ่อนไว้เผื่อไว้กิน
ซ่อนไว้ซ่อนไว้ น่ะ
เนี่ย
กินข้าวรู้จักไหม
ทำที่หล่นไว้ทำที่หล่นไว้แล้วก็ไปเก็บไปกินอีกเหมือนเดิม
ทำไมฉลาดจังน้องลาย
เผื่อไว้ได้อนาคต
ต้องคลุกข้าวคุณ ต้องเอาข้าวสวยน้องชินข้าวสวยละ ข้าวเหนียวไม่กินไม่นี่ เราปั้นออกมาเยอะเกินไปเสียดายข้าวเลยต้องเอาข้าวสวยคลุกค่ะ
โอเคทุกท่านคลิปนี้ก็ประมาณนี้
ต้องเอาข้าวสวยมาคลุกให้น้อง
นะครับ
นี่ค่ะอันนั้นมาเลย
คลิปนี้ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
อ้าวให้เลย ให้เลย ให้เลย กินกลับแล้วต้องใส่ข้าว ใส่ข้าวใส่ข้าว ใส่ข้าวใส่ข้าวโอ้โหเธอนี่น้องลาย เจ้าเกินไปแล้วเด้อลายเด้ออ้าวอ้าวน่ะ อ่านเห็นไหมรู้จักหมดเลยเอ้าหนึ่งสองสาม อ้ำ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  เอ้ยลาย ลายทำไมกินกลับอย่างเดียว
โอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนั่งลงน่ะนั่งลง อ่ะ ลูก ข้าวไม่กินแล้วน้องลาย เดี๋ยวแม่คลุกให้ต้องไปเอาข้าวสวยมาคลุกค่ะไอทีถ้างั้นน้องจะไม่กินข้าวแบบนี้น้องไม่กินนะกินกลับอย่างเดียว
ครับผมสวัสดีครับ อันนี้กุ้งนะครับ
อ่ะกิน อร่อยอ่ะ
เป็นกุ้ง
กุ้งโขงบ้านเรานี่แหละฝอยกุ้งฝอย
น่าจะเป็นกุ้งห้วย
กุ้งฝอย
ถ้ากุ้งห้วยมันจะตัวเล็ก
ไม่ใช่กุ้งโขงเวลามันขึ้นอ่ะมันจะตัวเล็กๆถามเขาหมดแล้ว
ๆบอก จะมี
ใส่มะกอกนี่ของกับมันนี่ใส่มะกอกอร่อย
อันนี้หลายๆคนน่าจะกินไม่เป็น สมัยก่อนก็จะเป็นกินกุ้งเต้นกุ้งดิบๆมาเขย่าเขย่านะ
เป็น
อร่อยมากสมัยตอนเป็นวัยรุ่นนะเดี๋ยวนี้ไม่กล้ากินแล้ว แล้วก็จะมีครับผัก แล้วก็มีปลาตัวหนึ่งนะอาหารมื้อนี้ประมาณนี้ทุกท่าน
กินแค่นี้แหละค่ะ แจ่ว
มาทุกท่านนะ มากินข้าวด้วยกัน
รู้ไหมนี่ว่าแม่ครูทำเองให้คุณเลยไม่รู้จะเป็นรสชาติยังไง
ผมไม่กินข้าวเหนียวแล้วข้าวเหนียวนี่เอาไปไว้ที่อื่นแล้วนี่ <laughs> ไม่เอาแล้ว เพราะว่าอะไร ผมกินเข้าไปเดี๋ยวผมจะ
ตักบาตร
มีอาการ
ไม่รู้จะเป็นยังไงชิม
นะ อ้าว คุณนายลายก็ยัง เตรียมตัวรอ
นี่พ่อต้องกินข้าวกล้องนี่เห็นไหม ข้าวกล้องอย่างดีเลย ใส่หุงข้าวกล้องให้นะคะ
กินง่ายๆนะครับง่ายๆ
ตัวนี้ยังไม่เปรี้ยวนะแบบเป็นผักนัวเลย
ก็มีแจ่วเนาะแจ่ว
อย่าประกอบ
อันนี้เป็นผักอะไรนะ
นี่ไงผักอยู่หน้าบ้านนี่อยู่หน้าบ้านนี่ทำเองไม่รู้จะเป็นยังไง
ส้มผักเสี้ยนเหรอ อ๋อผัก
พอได้เรียกน้ำย่อยนะคะ
อะไรเนาะนี่
นี่เอาใส่มากินกับ ผักเสี้ย
ผักเสี้ยนอยู่หน้าบ้านก็มี โอ้ มา
ทำเองนิดเดียวได้เท่านั้นแหละ
ไลน์มา FC มากินข้าวนะครับอร่อยอร่อยครับ